วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวครับ สำหรับ ผมนะครับอูโคราชคายัคคลับครับที่จะมารีวิว การใช้งานเต็นท์สนามตัวนี้นะฮะของสนามเดินป่า รุ่นนี้นี่ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวฮะถ้าสังเกตคือวันนี้เนี่ยเรามีลมค่อนข้างแรงมากนะฮะ สังเกตนะครับลมพัดใบไม้ไหวเลยนะครับ เราสามารถตั้งเต็นท์เนี่ยอยู่กลางแจ้งได้อย่างสบายๆนะฮะโดยที่ว่าสามารถต้านทานลมได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการออกแบบนะครับที่ทำให้ ลมสามารถผ่าน ออกไปจากตรงนี้ได้นะครับดูนะฮะสังเกตนะครับลมแรงมากนะครับถ้าเรานอนอยู่ข้างในเนี่ย มีน้ำหนักกดเนี่ยก็จะไม่ต้องห่วงเรื่อง เต็นท์จะลอยปลิวไปตามลมนะฮะ ยกเว้นเสียแต่ว่านะครับเราปิดเต็นท์ทึบนะฮะแต่ถ้าเป็นติดเป็นโปร่งเป็นตะข่ายก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ภายในเต็นท์นะครับการออกแบบก็เรียกว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ อัน <coughs> นี้นะครับคือตัวกระเป๋าข้างเต็นท์นะฮะไว้เก็บพวกอุปกรณ์กระจุกกระจิกนะครับ สำหรับการเก็บของเรานะครับ เก็บนู่นเก็บนี่ได้นะครับด้านหน้านะครับใต้เต็นท์ก็มีอีกจุดหนึ่งนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะออกมาอย่างนี้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็พอจะเก็บของ ที่ไม่ได้มีค่าสำคัญอะไรมากนักได้นะครับ พื้นที่ด้านในนะครับจะแบ่งออกเป็น หัวท้ายเนี่ยไม่ได้เลือกนะครับว่าจะเป็นยังไงสามารถเก็บหมวกได้นะครับเก็บของที่เราต้องใช้งานได้ นะครับเอากระเป๋านะฮะมานั่งทำงานก็ได้นะครับถ้าหากมีความจำเป็น ภายในนะครับจะโปร่งนะครับ โล่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเต็นท์โดมมีความสูงพอสมควรนะครับ ตัวซิปเองเนี่ยนะครับก็จะมี การเราสามารถขึงปิดซิปนะครับ ได้อย่างง่ายดายนะฮะ ก็พอปิดซิปปั๊บนะครับก็มันก็คือเป็นเหมือนกับมุ้งขนาดใหญ่นั่นเอง นะครับงั้นเต็นท์เนี่ยถ้าถามผมนะครับ ความเหมาะสมสำหรับการใช้งานก็น่าจะอยู่กับพวก กลุ่มลูกค้านะครับรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์นะครับที่เขามี ไม่อยากจะต้องเปลืองเรื่องค่าที่พักจนเกินไปนะฮะ หรือกรณีที่มีการเดินทางหรือการใช้ของคนหมู่มากๆเนี่ยเต็นท์เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับ สำหรับการถ้าถามว่า อยากจะซื้อใช้ส่วนตัวดีไหม ผมให้คะแนนว่า ซื้อใช้ได้ครับเพราะว่า เราก็จะมีที่เห็นนะฮะมีแพ็กเกจถุงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ชึบนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็สามารถขนขึ้นรถได้นะครับไม่ได้ลำบากอะไรแต่ถ้าคิดจะแบกไปยังสถานที่ต่างๆด้วยก็คงไม่สนุกเท่าไหร่นะครับอุทยานแห่งชาติอะไรเงี้ยครับถ้ามีผมว่าเป็นเต็นท์ที่น่าสนใจสำหรับคนมาพักเลยนะครับในโอกาสต่อไปถามว่าเพราะอะไรครับจุดหนึ่งที่ผมสนและชอบมากๆเลยก็คือนี่ฮะ ไม่ว่าจะอากาศฝนตกหรือความชื้นนะฮะเต็นท์เราเนื่องจากเป็นลักษณะเต็นท์เปลสิ่งที่เกิดก็คือขาตั้งเราจะลอยตัวพื้นเนี่ยจะลอยนะครับจากพื้นเพราะฉะนั้นไปปูตามสนามหญ้าต่างๆสนามหญ้าก็จะไม่เสียนะครับ ปูค้างนานไว้เป็นเดือนก็อยู่แบบนี้แหละฮะผมคิดว่านะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับสำหรับผู้ประกอบการหรืออุทยานแห่งชาติที่จะปรับมาใช้เต็นท์ในลักษณะรูปแบบนี้ต่อๆไป นะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ผมปิตินะครับ อูโคราชคายัคคลับครับผม ไว้โอกาสหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ